สวัสดีค่ะ กุลค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ ต้นนี้ก็ดอกรอบสองกำลังมานะคะ Abraham Darby นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าดับบี้ก็ได้ค่ะ ดอกรอบสองนะคะ ดูย่นจ้ะ เอาถ้าเป็นอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งนะคะ เหลือสองดอกนี่จะได้บาน ปลูกเมื่อปี 2019 ค่ะ นี่ค่ะ โคนต้นก็ยังไม่มีอะไรนะคะ มีกิ่งใหญ่ๆอยู่แค่สองกิ่ง กิ่งกระโดงอะไรก็ยังไม่แตกนะคะ ป้ายก็เขียนชื่อวันเดือนปีไว้เรียบร้อยค่ะ ดอกรอบสองค่ะ ก็ไม่ดกมากนะคะ ดอกไม่ใหญ่มาก แต่หอมนะคะ เป็นสีส้มหอม สีส้ม ดอกไม่สวยเลยค่ะ มอมแมมมากเลย เป็นโรคเป็นภัยมากเลย อดทนไว้ลูก ไม่ได้ฉีดยานะคะ ปีนี้ไม่ฉีดยา ปีนี้กะจะเลี้ยงแบบธรรมชาติสุดๆ ก็เลยไม่ฉีดยา ปุ๋ยก็โรยรอบสองไปช่วงตัดแต่งกิ่ง รอบแรกนะคะ น่าจะช่วงต้นเดือนนั่นแหละค่ะ ต้นเดือนมิถุนายนนี่แหละค่ะ ซุ้มนี้อยู่ที่ไซส์160 เซนนะคะ ซุ้มนี้ ใบที่เป็นด่างๆลายๆอย่างเงี้ย หนอนมันจะกินอยู่ใต้ใบนะคะ ตัวเล็กๆเขียวๆนี่แหละค่ะ เนี่ย มันจะอยู่ใต้ใบเนี่ยค่ะ ที่เป็นลายๆแบบเนี้ย คือหนอนกินอยู่ใต้ใบนะคะ หนอนกินอยู่ใต้ใบ โซนนี้จะดอกก่อนเพื่อนนะคะ แล้วก็ ดอกไวเร็วก่อนเพื่อน แล้วดอกรอบสองก็มาเร็วก่อนเพื่อนนะคะ โซนนี้ จะเป็นเลื้อยก็ได้หรือกึ่งเลื้อยก็ได้นะคะ ต้นนี้ แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันเลื้อย เราอยากให้มันพุ่ม เราก็ตัดให้มันสั้นลงแค่นั้นเองค่ะ ก็เลี้ยงกุหลาบต้องรู้จัก พันธุ์กุหลาบของเราด้วยนะคะ จะได้เลี้ยงถูกวิธี ถ้าเลี้ยงถูกวิธีมันก็จะออกดอกให้เราสวยงามค่ะ กิ่งไม่ใหญ่ไม่แข็งแรง เอ้ย กิ่งไม่ใหญ่แล้วไม่แข็งมากนะคะ นี่ค่ะ ส่วนข้างๆนี้ก็เป็น อะไรนะ โอลิเวียค่ะ โอลิเวีย ดอกรอบสองเหมือนกัน ส่วนข้างๆเนี้ยจำชื่อไม่ได้ นี่ก็ดอกรอบสองนะคะ ดอกรอบสอง ต้นนี้หอมมากนะคะ สีชมพูเข้มหน่อยหอม ใบสวยเงางามเลยล่ะค่ะ ใบสวยเงางาม ดอกใหญ่เหมือนดอกบัวนะคะ นี่ดอกรอบสอง ตัดไปบ้างหลายดอกแล้วนะคะ ดอกไหนโรยแล้วก็ตัด โซนนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้างๆนี้ก็ ดีงามค่ะ แตกตาดีแต่ยังไม่ดอก สีเหลืองแล้วก็สีชมพู ไปแล้วค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ก็เอาต้นนี้ละค่ะ ต้นเดียวเดี่ยวๆนี่ละค่ะ Abraham Darby นะคะ สีส้มหอมค่ะ ไปแล้วนะคะ มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ